สวัสดีค่ะพบกับที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินค่ะคุณผู้ชมคะเรายังเกาะติดสถานการณ์เหตุการณ์พลุระเบิดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีในระหว่างงานฉลองเทศกาลตรุษจีนนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้คนไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นช่วงระหว่างที่มีการแสดง เหตุการณ์การฉลองตรุษจีนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะโดยปีนี้เตรียมจัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่ค่ะโดยใช้ชื่อว่าตรุษจีนสุพรรณบุรีปีมังกรทองปีทองมังกรสวรรค์ค่ะโดยรายงานในเบื้องต้นนะคะระบุว่าเหตุพลุระเบิดในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังเวทีขณะที่การแสดงหน้าเวทีก็กำลังดำเนินอยู่โดยมีรายงานว่าผู้เสียชีวิตในเบื้องต้น2รายบาดเจ็บอีกประมาณ40รายนะคะโดยชุมชนที่ได้รับความเสียหายอย่างมากก็คือชุมชนวัดมหาธาตุซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับศาลหลักเมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ โดยรายงานระบุนะคะว่าคุณบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและคุณชุมพลศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานภายในงานซึ่งระหว่างที่เกิดพลุระเบิดก็อยู่ที่หน้าเวทีจัดงานนะคะโดยการจัดงานครั้งนี้มีข้าราชการระดับสูงของจังหวัดมาร่วมงานจำนวนมากค่ะ
ไอ้โป้ อะไรไอ้กี้มันถามว่าอะไร ถามว่าอะไร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือคุณพิษณุเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะอยู่ในเหตุการณ์ระหว่างที่เกิดพลุระเบิดขึ้นค่ะดิฉันจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะคุณพิษณุคะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ศูนย์ช่วยเหลืออัคคีภัยตรงวัดพระธาตุครับ คือหลังศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอะครับ
บริเวณ ค่ะใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุเลยใช่ไหมคะ
ห่างกันประมาณ200 เมตรอะครับ
ตอนเกิดเหตุคุณพิษณุสังเกตสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกนะฮะมันเป็นพลุอะครับที่จุดตอนท่านบรรหารขึ้นเวที นะครับก็เป็นพลุลูกใหญ่สองหรือสามนัดเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้นะครับและพอมาชุดอีกชุดหนึ่งเนี่ยมันเป็นชุดที่ดังมากเลยครับก็คือว่าขนาดชาวบ้านที่อยู่ละแวกประมาณ10 กิโลครับยังได้รับความเสียหายเลยครับ ผมก็มาสังเกตว่าเอ๊ะทำไมไอ้พลุลูกที่ดังเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นฟ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันดังข้างล่างนะฮะพอดังข้างล่างแล้วเนี่ยนะครับผมก็สังเกตเอ๊ะทำไมมันมีไฟแดงๆขึ้นมาตรงที่เขาจุดพลุกันนะครับก็เลย
ค่ะ
เห็นว่าเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้อะครับ
คือเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมากใช่ไหมคะก่อนที่จะเห็นเปลวเพลิงอะค่ะ
ก็ดังมากเลยครับก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในละแวกถ้าให้ผมกะกิโลนะครับประมาณในรัศมี20 กิโลเมตรนะจะได้ยินนะครับ
ค่ะ
ครับก็คือแรงสั่นสะเทือนของระเบิดชุดนี้นะครับคือทำให้ บ้านเรือนเนี่ยนะฮะที่เป็นกระจกพร้อมทั้งศาลาวัดพระธาตุนะครับกุฏิวัดพระธาตุแล้วก็เมรุวัดพระธาตุเนี่ยนะครับพังย่อยยับเลย
ค่ะ สังเกตว่าผู้ที่บาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นคณะที่มาแสดงพลุในครั้งนี้หรือเปล่าคะ
ก็นะฮะ ผมคาดว่าพนักงานที่จุดพลุน่าจะเสียชีวิตนะครับแล้วก็ มีพนักงานดับเพลิงของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีครับที่คอยอยู่ตรงที่จุดพลุนะครับที่ผมไปดูสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเสียชีวิตแล้ว3คนนะครับ
ค่ะที่เห็นร่างผู้เสียชีวิตมี3คนนะคะ
ครับเห็นแล้วครับก็คือเห็นร่างผู้เสียชีวิต3คนแล้วก็บาดเจ็บนี่น่าจะเยอะนะครับแล้วเมื่อกี้สอบถามกับมูลนิธิก็คือบาดเจ็บสาหัสนี่ก็หลายหลายรายเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าทาง
ค่ะ
คณะท่านจะให้สัมภาษณ์ยังไงไม่รู้นะครับนี่คือผมอยู่ในเหตุการณ์จริงๆเลยอะครับ
ค่ะ สังเกตบ้านเรือนในบริเวณนั้นเพลิงไหม้รวดเร็วไหมคะ
ก็เหมือนจุดไฟเผากองฟางอะครับคุณผู้ดำเนินรายการ <laughs> ก็คือมันพรึบเดียวอะครับก็คือไปหมดทั้งแถบเลยครับประมาณ20หลังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คือสร้าง
ชาวบ้านวิ่งหนีกันอลหม่านเลยหรือเปล่าคะ
โอลหม่านมากเลยครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็ประกาศมาว่ายังมีพลุอีกชุดหนึ่งที่ยังไม่ได้จุด แล้วก็ให้อพยพชาวบ้านนะครับก็คือตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะระเบิดอีกมาหรือเปล่าหรือปะทุอีกหรือเปล่าไม่รู้อะครับ
ค่ะ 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 คุณพิษณุอยู่ในบริเวณที่กำลังเกิดเหตุอยู่นะคะตอนนี้สังเกตว่ายังได้ยินเสียงพลุระเบิดอยู่ไหมคะ
ตอนนี้เสียงพลุไม่มีแล้วครับ
ค่ะ
ครับไม่มีพลุระเบิดแล้วครับก็คือตอนนี้กำลังเอาลำเลียงพลุที่ยังไม่ได้จุดน่าจะเอาออกครับ
ค่ะตอนนี้คนในบริเวณชุมชนวัดมหาธาตุไปหลบกันอยู่ที่ไหนคะไปรวมตัวกันที่ไหนคะ
ตอนนี้ศูนย์รวมใหญ่เลยคือศาลาใหญ่ของวัดพระธาตุนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับเพราะว่าเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยอะครับ
ค่ะ
คือทางเทศบาลแล้วก็อบตต่างๆครับมาตั้งศูนย์ตรงนี้พร้อมทั้งท่านสสสรชัดนะครับยังอยู่กับเราอยู่ด้วยครับ
ค่ะ ประเมินแล้วต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมคะ
ก็สำหรับพี่น้องที่ ประสบภัยนะครับผมคาดว่าน่าจะคืนนี้ก็คงจะไม่มีที่พักอาศัยก็คงจะต้องเอาพักอาศัยที่ศาลาวัดพระธาตุนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีท่านใดที่ ใจบุญนะครับอยากจะเอาน้ำหรือว่าอาหารมาช่วยด้วยก็ยินดีครับ
ค่ะ คุณพิษณุสังเกตดูว่าตอนที่เกิดพลุระเบิดตอนนั้น
ครับ
การแสดงที่หน้าเวทียังดำเนินต่อไปอีกสักประมาณกี่นาทีคะ
อ๋อก็แสดงจนจบนะฮะจบที่ท่านบรรหารท่านจะลงนะครับแล้วก็ มีเด็กที่แสดงอยู่หน้าเวทีนะครับได้รับอุบัติเหตุก็คือเหล็กเข้าไปทิ่มแทงเด็กชายคนนั้นด้วยอะครับ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะทันออกอากาศหรือเปล่านะครับน่าจะตัดไปก่อนนะครับ
ค่ะ ปีนี้นี่ถือได้ว่าคนมาร่วมงานกันเยอะมากกว่าทุกๆปีไหมคะสำหรับงานฉลองตรุษจีนนะคะ
ก็ เยอะกว่านะครับและปีนี้ถือว่าโชคดีที่ชาวบ้านเนี่ยนะฮะออกไปร่วมงานข้างหน้าด้วยเยอะถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านเนี่ยก็น่าจะเสียชีวิตเยอะแล้วก็บาดเจ็บเยอะอะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าสรุปทุกปีปีนี้จะร้ายแรงกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่า ท่านบรรหารเนี่ยนะครับท่านมีการจุดพลุเยอะอะครับแล้วก็สถานที่จุดพลุที่ท่านได้เลือกไว้เนี่ยนะครับมันเป็นเขตชุมชนนะครับ ก็คือเป็นชุมชนหนาแน่นเลยก็คือมีบ้านอยู่เป็นร้อยๆหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณพิษณุสังเกตบาดแผลของคนที่บาดเจ็บเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นแผล ก็ ฉกรรจ์นะครับก็เป็นแผลฉกรรจ์เยอะแล้วก็เป็นประเภทแบบไฟคลอกด้วยแล้วส่วนมากจะเป็น
ค่ะ
ผู้ป่วยที่ประเภทแบบว่า หลังคาครับร่วงลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับคือกระเบื้องแล้วก็กระจกบาดอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณวิษณุคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณพิษณุเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะที่เห็นเหตุการณ์ขณะเกิดพลุระเบิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะโดยระบุว่าได้ยินเสียงพลุดังสนั่นหวั่นไหวในงานนะคะในขณะที่ การแสดงบนเวทีก็เกิดขึ้นนะคะนี่เป็นภาพของการแสดงที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะในงานฉลองตรุษจีนที่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นนาทีที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดเหตุพลุระเบิดนะคะเป็นภาพที่เราได้มาจาก YouTube นะคะ โดยการจัดงานในวันนี้นะคะเป็นการเตรียมงานกันอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะโดยเตรียมงานระหว่างข้าราชการระดับสูง ที่ร่วมกับทางคุณบรรหารศิลปะอาชานะคะ โดยกำหนดการของวันนี้เริ่มกันตั้งแต่เมื่อ 18 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะโดย มีพิธีเปิดงานตรุษจีนสุพรรณบุรีปีทองมังกรสวรรค์มีการแสดงก่อนหน้าที่จะเกิดการจุดพลุนี่นะคะก็มีการแสดงทั้งเจ้าแม่กวนอิมพันมือ การแสดงชุดกายกรรมรถไต่ถังในลูกโลกการแสดงระบำชุดทุ่งนาเขียวขจี The Happy Life in Farmland นะคะและเกิดพลุดอกไม้ไฟไพโรเทคนิคก่อนที่จะเกิดเหตุพลุระเบิดขึ้นนะคะสำหรับ